วันนี้ผมจะมาสุ่มตัวละครในเกม ROV เพื่อเอาไปเล่นใน rank นะครับผม ซึ่งถ้าผมแพ้คลิปหน้าวงล้อนี้ก็จะยากขึ้นไปอีกครับผม ตัวอย่างแรกเราก็มาสุ่มตัวละครกันก่อนดีกว่าครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าผมจะล็อกนะครับ เพราะผมสุ่มใหม่ถึง 2 ครั้งเลยนะอ่ะสุ่มเสร็จปุ๊บเราก็ไปเปิดกันเลยครับผมเอาเบอร์1เนี่ยแหละครับ ได้ Mortos นะครับ ซึ่งผมจะเลือกเป็น skin Arctic Soldier นะครับผม เพราะว่ามันเท่ที่สุดแล้วนะ ถ้าพร้อมแล้วก็กดเริ่มห้องกันเลยครับผม โอ้โห หาห้องไวใช่เล่นเลยนะครับ ซึ่งตำแหน่งที่ผมได้ก็คือ Support ทำไมผมสุ่มแล้วผมได้แต่ Support ไม่เคยได้ตำแหน่งอื่นเลย แต่ก็ช่างมันครับผม แล้วระหว่างทางที่ป่ากำลังเรียกหาฮีโร่ก็มาแล้วครับผม Mortos ปรากฏตัว ซึ่งผมต้องจัดเซตก่อนนะครับผม เพราะเซตก่อนหน้านี้ผมเป็นอย่างนี้นะ โอ้โห ผมจัดเซตอะไรของผมครับเนี่ย แล้วเราก็จะเลือกเซตที่ดีๆ และสะดุดตานะครับผม ผมเอาเซตนี้แล้วกันครับ ดูเท่เลยนะ damage แรงๆ เน้นๆ จัดไปครับผม แล้วก่อนจะหมดเวลาเนี่ยโบบอลก็บอกว่าทีมต้องการแทงแล้วผมก็เพิ่งสังเกตได้ว่าเซตที่ผมจับมามันเป็นเซต off มันไม่ใช่เซต support เพราะผมเป็น support ครับผม และก่อนที่ผมจะเลือกได้ทันก็โอ้โห เวลาหมดก่อนพอดี และทีมเราก็มีไวโอเลตระดับเม็ดอบตด้วยนะครับผมสุดยอดไปเลยนะ ส่วน Mortos เนี่ยผมไม่ค่อยเก่งนะครับผมดูจากโลกก็รู้ ซึ่งเปิดเกมมาผมก็มารีบจัดเซตสำหรับ support ก่อน หลังจัดเสร็จผมก็มาช่วยบนแล้วเฮ้ยวีล่าเขามาทำอะไรกับ carry ของผม ต้องโดนสั่งสอนซะหน่อยแล้วเอ้ยกลับไปเลย แล้วผมก็มารอจะเก็บนะครับผมแต่ว่าผมไม่กล้าเปิดนะ กลัวจะโดนสวน แต่อยู่ดีๆคิกซี่เขาก็เปิดเข้าไปนะครับผมก็เลยเข้าแจมเลยครับผมนะ สวยๆเลยครับคิกซี่แต่ผมก็เรียบร้อยไปเหมือนกันครับโดนป่ากับ mage เรียบร้อยเลย แล้วจังหวะนี้ผมก็มาเอาป้อมบนนะครับผมซึ่งผมก็กะจะเก็บ mage เอาไว้นะครับผมเพราะผมแค้น mage มากแต่กิลเดอร์เขาก็มาเติมครับผมก็เลยเรียบร้อยเลยโอ้โห มาเติมได้โคตรถูกจังหวะเลยครับกิลเดอร์แต่ไม่ใช่แค่นั้นแต่ทีมผมยังเสีย dark ไปให้ด้วยนะครับผมแล้วหลังจากผมเกิดใหม่มา ผมก็มีความแค้นกับวีล่าแบบส่วนตัวสูงมากๆครับผมนะผมเห็นวีล่าเปิดแล้วไม่ได้เลยจะเข้าอย่างเดียวเลยเนี่ยแล้วจังหวะนี้จังหวะดีเลยครับผมที่วีล่าเขากำลังเปิดแบบนี้ผมก็ล้างแล้วไปเปิด ulti ใส่เขาเลยครับผมเกือบตายเอาเรื่องอยู่นะครับผมแต่ถ้าตายจะดีมากๆ แล้วจังหวะนี้ผมมาเคลียร์กลาง แล้ววีล่ามาเปิด mage ผมแบบนี้ผมก็เข้าเลยดิครับ โอ้โห ยิ่งแค้นแค้นอยู่ ส่วนคิกซี่ผมก็ช่วยไม่ทันนะครับผมขอโทษด้วยครับ แล้วระหว่างทางที่ผมกำลังแอบในพุ่มโอไรออนผมก็โดนลำตีนครับผมก็ช่วยไม่ทันอีกแล้วนะถึงช่วยไปก็ตายแล้วผมก็ขึ้นบนมากะที่ว่าจะมาเก็บไอสีไพรชาวไร่นี่ซะหน่อย โดยการปาดปาดไปครับผมและ Execute ใกล้มาแล้วจังหวะนี้ ผมก็ตามสีไพรไปเลยครับ พร้อมกับกระโดดและ Execute ไปเรียบร้อยครับผม1 kill ก่อนจะถอยกลับมาแต่ก็ไม่วายเจอกิลเดอร์อีกแบบนี้ก็ต้องรับน้องซะหน่อยแล้ว จัดการร่วมกันกับคลิกซี่ในการเอาชนะกิลเดอร์มาได้อีก1 kill ครับผม โดยพลังแห่ง Execute ก่อนจะมาช่วยเอา Abyssal Dragon ต่อนะครับ แล้วผมก็มาเคลียร์ creep เลนกลางเพื่อจะมารับจบป้อมกลางซะหน่อยนะครับผมนะ ซึ่งเราก็ตีไปเลยครับ โดยไม่ต้องหวั่นเกรงนะครับผมนะ ก่อนที่จะไปเปิดต่อเลยนะครับผมโอ้โหทีมผมนี่มันโหดดีแท้ แล้วระหว่างทางเดินมามันอยู่ ผมก็ไปเจอเด็กตราแบบนี้ ผมก็เลยไปเปิดเด็กตราก่อนเลยครับผมนะ แล้วก็กด ulti เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะสีไพมาไงเนี่ย เอาเรียบร้อยครับผมเกมพลิกเฉย แล้วถ้าคนดูสงสัยว่าคลิปนี้มันไม่มีเสียงเหรอ ใช่ครับผมลืมเปิดเสียง แล้วจังหวะนี้ก็มาช่วยเพื่อนเอา Dark นะครับผมแต่ว่าผมมากันก่อนดีกว่าครับ กลัวโดนแย่งนะ โอ้โห แล้วคิกซี่เข้าไปทำอะไรตรงนั้นครับนั่นน่ะเฮ้ย แล้วระหว่างทางเพื่อนต้องการความช่วยเหลือ ผมก็มาช่วยแล้วครับผมปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บมาช่วยแล้วครับเอาเอาเอาเอ้ยเอ้ยเกมพลิกเฉย โอ้ไม่น่ามาช่วยเลย โอ้โห แล้วทีมผมยอมแพ้เลย เฮ้ย ใจเย็น แล้วอีกฝั่งก็มารวมตัวกันเอาป้อมกลางผมอีกหนึ่งป้อม ก่อนจะเตรียมเอาอีกป้อมหนึ่งแต่โชคดีที่แอสตริดผมโชว์ตึงปาดสี่ไปแบบนี้สยองสยองปาดสวยขนาดนี้ แล้วก็โชว์เอาเก็บเกือบหมดครับผม โอ้โห ทีมผมก็เลยยังไม่แพ้นะ แล้วจังหวะนี้ผมก็เปิดเข้าไปครับผม แต่เล็กต้ากด ulti ทันผมก็วิ่งเลยสิครับ แล้วโอ้โหทีมผมก็ยับเลยครับผมเพราะผมไปเปิดโง่ๆเนี่ย แต่อย่างน้อยก็ได้เล็กต้ามานะครับผมนะ แล้วผมก็ไปไล่สีไพนะครับ แต่สีไพก็หนีไปได้นะ ผมก็เลยถอยกลับมา แล้วมาเจอแวนแบบนี้ผมก็ไปเก็บแวนเลยครับผม แต่ก็โดนวีล่าสวนมาพร้อมกับแวนเลยทำให้แตกไปอีกหนึ่งครับ แล้วผมก็มาเอา Dark นะครับผมกับทีมนะ ซึ่งระหว่างทางที่ผมกำลังตีอยู่ อีกฝั่งก็มาแจมนะครับผม ผมก็เลยต้องมาไล่นะ ไม่งั้นโดนแย่งแน่ๆครับผม แล้วระหว่างทางที่ผมกำลังเคลียร์ creep กลางอยู่อยู่ดีๆเขาก็เปิดกันครับผม ผมก็เลยเก็บไปก่อนหนึ่งตัวสีไพนะ แล้วก็มั่วมากเลยครับผมจังหวะนี้แล้วผมก็ไปเก็บแวนต่อนะครับผมหลังจากนั้นวีล่าก็เปิดผมแต่ผมก็ไปเก็บวีล่าต่อนะครับผม แล้วอยู่ดีๆทีมผมก็เก็บกันมาได้ 4 ตัวงงเลย ไม่ใช่แค่นั้นทีมผมยังได้เด็กตราอีกหนึ่งตัวด้วยครับผม ซึ่งทำให้ทีมของผมได้ป้อมกลางและป้อมบนของอีกฝั่งหนึ่งครับผมก่อนจะถอยนะ ไม่งั้นโดนเก็บแน่ๆ แต่เอาเฮ้ยไวโอเลตไปทางไหนครับเนี่ย แล้วก็โดนกิลเดอร์เก็บครับผมอะไรวะเนี่ย แล้วผมก็มาช่วยทีมเพื่อจะมาเก็บแวนก่อนนะครับผมหนึ่งตัว ก่อนที่จะไล่ตามวีล่าไปแบบสุดขอบฟ้านะครับผม ก่อนที่จะจัดการวีล่าไปได้อีกหนึ่งตัวครับ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ช่วงท้ายเกมแล้วผมก็มาสู้กับเด็กตราแต่เด็กตราก็เปิด ulti แล้วผมก็โดนสวนเก็บไปครับผม แล้วอีกฝั่งไม่เอา Dark นะครับ แต่จบบ้านเลยครับผม และทีมผมก็แพ้ไปนะครับ Defeat ซึ่งในคลิปนี้ผมแพ้ เพราะฉะนั้นคลิปหน้าวงล้อก็จะยากขึ้นไปอีกครับผม โดยคุณสามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับว่าอยากให้วงล้อยากตรงจุดไหน แต่สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นี่แหละครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ มันจะช่วยผมได้มากๆเลยครับ ว่าแต่ตานี้ใครได้ MVP ครับ โอ้โหแอสทริดก็ไม่แปลกอะครับ เขาบวกซะขนาดนั้น